วันนี้มาพบกับปุณได้ที่จังหวัดระยองนะคะ อมตะซิตี้ เริ่ม 10 โมงจนถึง
เริ่ม
4 โมงเย็นนะคะ มาพบกันได้นะจ๊ะ
เช้า
นี้นะคะก็ได้รับสายจากพี่พรนะคะเป็นร้านกดสิวของพี่กุ้งกดสิว
ประสบความสำเร็จช้านิดนึง ถ้าเกิดเอาเป็นวันที่
ก็
แบรนด์ของมาดามกิกกี้นะคะ
เราคิวเรามันเหนื่อย วันที่สองเหนื่อยอะ
ก็ได้โทรเข้ามาปรึกษาหมอปุณว่าจะเปิดร้าน
แล้ววันเสาร์อีกเสาร์ก็เสาร์ก็ยิ่งเหนื่อยต้องทุกทนอ่ะ
วันที่เท่าไหร่ดี แล้วก็อยากให้หมอปุณไปลงสัญจรไปเปิดบารมีที่ร้าน
เอาที่นี่ถ้าพี่เอาวันเสาร์อีกพี่ก็ยิ่งทุกข์ทนไงเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกวันที่เสริมแล้วเราจะมีความสุขแล้วการงานมันจะราบรื่น
เพื่อให้ร้านมีสิริมงคลและก็ได้เปิดบารมีให้กับเจ้าที่นะคะให้ มีบุญบารมีมีพลังนะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามที่ดีนะคะ
นะมันก็จะส่งผลดีเนาะแต่ก็ถือว่าปุณก็ถือว่าโชคดีนะที่พี่แบบว่าได้คุยเราได้คุยกันแล้วเราก็ได้เลือกวันโดยที่พี่ยังไม่ได้ทำในวันที่มันเป็นอริกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมเนาะใจเย็นขยับวันอีกนิดนึงแล้วเราก็เตรียมอัดคิวรอวันที่8เลย
โอเคได้ค่ะ
ประมาณนี้
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ท่านไหนที่มาไม่ถูกก็สามารถโทรถามคุณเดือนได้เลยจ้า วันนี้มาเสริมดวงความเฮงความปังกันมีทางออกที่ดี
อยาก
ปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นใจมาปรึกษาหมอปุณหมอฮิมได้เลยค่ะ
เปิด
ที่ทางออกบอกทางถูกทุกอย่างแก้ไขได้ทุกจุด